ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผม พบกับ แอนเอ็ม สายล่าอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาลุ้นกับเจ้า07นะครับผม ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม ครับ ไปลุ้น ด้วยกันครับตอนนี้ ได้ยินเสียงครูหยุดพักใหญ่แล้วครับหลัง พุ่มมะขามนะครับผม ครับ หลังพุ่มมะขามนี่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละครับนี่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกตัวไม่รู้เป็นยังไง ทำไมนกเงียบ บินไปแล้วครับบินออกไปแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่า ทำไมมันเงียบครับ มันเงียบเพราะอะไร ดูนะครับผม มีไหม นกเฝ้ากันอยู่ครับนกเฝ้ากันอยู่ ครับผม ลุ้น รอบที่สองนะครับ เที่ยวนี้นี่ จะเป็นยังไงครับ จะได้ตัวบ่ สิมานบ่9 โมงแล้วยังไม่ ได้กำขาเลยนะ มาตัวหมาย มาตรงที่หมายก็ มันไม่เหมือน วันที่มาเจอนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันครับ มันยังไงครับ ทำไมมัน หากินลำบากแท้ เข้ามาคูใส่กันก็ไม่ตีไหม อ้าวติดแล้วครับติดแล้วโอนต้นสินแล้วครับ โอนต้นสินครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผม พับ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 เดี๋ยวนี้ครับ โอเคครับ แต้มแรกฟ้าประทุม จัดให้ครับผม แจ๋วเลยครับ ติดตั้งนานแล้วแหละ คนไม่รู้ โยนหาอีกเลยดีเนี่ยถ้าแสดงว่าไอ้ตัวที่เฝ้าน่ะ เมื่อเช้าเนี่ยรอบแรกที่ผมไปดู มันน่าจะ ไม่ใช่ตัวเมียนะครับเป็นตัวผู้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอา ฟ้าปทุมไปขึ้นไอ้นี้ไอ้07พูดผิดครับผม เรียกชื่อมันผิดโอเค ไม่อะไร ครับผมไม่มีบัวแต้มนะครับ หมกซับก็ไม่มี สอปีกก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่สวยเท่าไหร่ อ้าวมีนกเข้าไอ้ป้อมหรือเปล่าครับ ถ้าอย่างนี้ก็ได้ลง ผมมีสูตรจากอาจารย์ หลองนะครับอาจารย์หลองอ้อมน้อยนี่ครับผมเอาเข้ามาไกลๆ มันมีลายคอแตกๆเหมือนว่าถ้าลายคอแตกๆอาจารย์หลองให้เราคิดไปเลยว่า นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับลายคอแตกๆอาจารย์หลองให้คิดเลยว่า เป็นนกคาลมนะครับผมนกตัวนี้ผมจะเช็คอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่ผมไปตัดต่อคลิปนะครับผม โอเคครับผม นี่ครับโฉมหน้าของ เฉลยของเจ้า07นะครับเป็นเปิดแต้มแรกในทริปนี้นะครับผมทริปพาเมีย กินข้าวป่านะครับ โอเคครับผมสวยดีอยู่ครับผมหน้าตาสลอนดีอยู่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะรีบเอาฟ้าปทุมไปขึ้นครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับติดตาม EP หน้าด้วยนะครับ